สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำทุกคนไปแก้ไขปัญหาสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยที่พยายามจะติดตั้งแอปพลิเคชัน เช่น YouTube นะครับลงไปบนตัวระบบทีวี LG ในซีรีส์ปี 2021-22 นะครับพบว่าตัวทีวีเนี่ยเขาบังคับให้เราล็อกอินนะครับซึ่งการล็อกอินบัญชีเนี่ยมันทำได้ 3 วิธีนะไม่ว่าจะเป็น LG ThinQ นะครับการล็อกอินด้วยเว็บไซต์นะครับหรือแม้กระทั่งการล็อกอินด้วยรีโมทซึ่งทั้ง 3 วิธีเนี่ยผมทำคลิปแนะนำวิธีการใช้งานไว้แล้วยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับไว้ในคำอธิบายคลิปนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยที่ล็อกอินทั้ง 3 วิธีทำทุกอย่างถูกต้องหมดแล้วเนี่ยนะครับมันไม่สามารถล็อกอินเพื่อโหลดแอปพลิเคชันได้นะครับหมุนวนอยู่แบบนี้เลยนะครับ ไปไหนต่อไม่ได้นะครับค้างอยู่แค่หน้านี้เลยนะครับ แนวทางแก้ไขนะครับแนะนำทุกคนกดปุ่ม Setting ที่รีโมทเลยครับเลือกไปที่หัวข้อเครือข่าย จากนั้นเลือกสัญญาณที่เราเชื่อมต่อนะครับคลิปนี้ผมขอแนะนำเป็นการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi นะครับ แล้วเลือกการตั้งค่าเครือข่ายอื่นๆนะครับ จากนั้นไปที่การตั้งค่า Wi-Fi ขั้นสูงนะครับ แล้วให้ทุกคนเลื่อนมาที่ด้านล่างเลยครับจิ้มไปที่คำว่าแก้ไข ติ๊กถูกที่คำว่าตั้งค่าโดยอัตโนมัติเอาออกครับ แล้วให้ทุกคนนะครับมาเลือกที่บรรทัด DNS Server กดเลือกเข้าไปเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าอะไรอยู่นะครับแนะนำกดลบนะครับหรือ clear all จากคีย์บอร์ดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ จากนั้นป้อนตัวค่า DNS ที่ทาง Google เขาปล่อยให้เราใช้งานได้ฟรีนะครับเป็นเลข 8.8.8.8 นะครับทวนนะครับเป็น 8.8.8.8 แล้วก็กด Enter ได้เลย แล้วกดเชื่อมต่อด้านล่างเลยครับถ้าวงกลมด้านซ้ายเขียวครบ4วงนะครับถือว่าสำเร็จแล้วกดปิดหน้านี้ได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาทดสอบเปิดแอปพลิเคชัน YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่เราแก้ค่า DNS Server ไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมาใช้งานได้เป็นปกติหรือเปล่านะครับ โดยใช้วิธีเดิมเลยนะครับก็คือเป็นการล็อกอินด้วยรีโมททีวีนะครับก็คือการใส่ตัวบัญชี LG ที่สมัครไว้แล้วนะครับป้อนอีเมลแล้วก็รหัสผ่านไปเลย สังเกตดูนะครับรอบนี้ผมสามารถกดอัปเดตแอปพลิเคชัน YouTube ได้เป็นปกติแล้วนะครับนอกจากวิธีนี้นะครับท่านผู้ชมยังสามารถลองใช้วิธีการแชร์ Hotspot จากมือถือเนี่ยให้ทีวีเชื่อมต่อแทนอินเทอร์เน็ตบ้านแล้วลองติดตั้งหรืออัปเดตดูก่อนก็ได้ถ้าทุกอย่างผ่านเรียบร้อยก็ค่อยกลับมาเชื่อมต่อเน็ตบ้านอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ฝากติดตามช่อง oat amma ด้วยนะครับสวัสดีครับ